สวัสดีครับ วันนี้บริษัทรับสร้างสระว่ายน้ำเจ้าที่ยืน1ในประเทศไทย วันนี้เราได้มาส่งงานที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ บ้านคุณนกนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณนกมากๆนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจกับบริษัทเรานะครับสระนี้เป็นสระระบบ skimmer นะครับผม กว้าง 3 เมตร ยาว 7 เมตรนะครับ ความลึก slope จากเมตร20ไปถึงเมตร80เลยทีเดียวนะครับ ฝั่งนู้นจะลึกมากๆนะครับ ผมสำหรับไซส์ฝรั่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโซนเด็กนะครับ แบบไม่กั้นนะครับ มีหัวจากุซชี่3หัวนะครับ ผมมีบันไดลงสระด้านข้างด้วยนะครับ สระนี้ใช้เวลาสร้างไม่นานนะครับ เสร็จก่อนบ้านนะครับ ผม นี่ครับ เดี๋ยวลูกค้าจัดสวนรอบบ้านยิงไม้ระแนงเข้ามานี่ match กันพอดีเลยนะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับ ผมที่บริษัทรับสร้างสระว่ายน้ำม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ